สาม
สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับเป็นมื้อวันที่19เด้เนาะเห็นว่า19ยังเป็นวันที่19อยู่เพราะว่าตอนนี้ก็
เออ 19
5ทุ่มนะครับผม5ทุ่ม5ทุ่ม20นาทีนะครับ ก็หลังจากที่เมื่อสักครู่นะครับ พวกผมสองคนกาไปนะครับ ไปเยี่ยมนะพี่น้องไปเยี่ยมมิหลาอุ๋งอิ๋งนะอาการนะครับก็ดีขึ้นแล้วนะครับ หลงพร้อมนะครับ หลงทางด้วย2รอบนะครับอาการกะดีขึ้นแล้วนะครับ ให้น้ำเกลืออยู่นะครับผมเนาะกะจะไม่พูดถึงอะไรใดเพราะว่าอาการดีขึ้นก็คือดีขึ้นครับพี่น้องทำนั่นแหละให้พี่น้องเข้าใจตามนี้แหละครับเพราะว่าบางทีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ แม้กระทั่งการรักษาอะไรต่างๆเนี่ย มันก็เป็นสิทธินะครับเขาเรียกว่าเป็นความลับของการรักษาเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะของแพทย์ของพยาบาลต่างๆนี่รูปเลือดมันยังถ่ายยังไม่ได้เลยฉะนั้นผมก็เลยบ่ได้ถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งนะครับน้องอิงกาดีขึ้นครับดีขึ้น ยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรทุกอย่างนะครับ ตามภาษาเพิ่นละขี้ดื้อนะครับแบ้น้อยนะลิงน้อยละพี่น้องเชื่อผมนะครับ ดีขึ้นครับ ดีขึ้น ดีไม่ดีอาจจะได้ออกจากโรงพยาบาลมื้อวันที่20บอกอาจจะได้ออกวันที่ 20ก็ได้นะครับเนาะ
20 ดูตามอาการ
เขาก็ถาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวให้ถาหมอมาประเมินอาการด้วยเนาะถ้าออกได้ก็คือได้ออกได้แต่ว่าเบื้องต้นผมก็ได้บอกจากันเพิ่นก็เลยว่าตะแรกๆหมอเพิ่นก็บอกว่า น่าจะวันเดียวก็ตามนั่นแหละคือบอสเราไลฟ์สดแล้วก็ว่า อย่างมากก็ไม่เกิน2วันก็ว่าไม่น่าจะถึงหรอกพี่น้องแต่ว่าก็บ่ฮู้ได้ลิงน้อยขี้ดื้อน้องอิงเนี่ยขี้ดื้อตามภาษาเด็กน้อยล่ะไปนะครับบ่ไม่ใช่ดื้อซนนะก็คือดื้อตามภาษาเด็กน้อยล่ะก็ฮู้จักความอ่ะมันเอากะที่ไปเนี่ยนะครับพวกผมก็คิดนะครับ คิดอย่างเดียวล่ะ คนเฮาเนี่ยถ้าบ่เห็นหน้ากันตอนยามมีความทุกข์เนี่ยก็จักสิเห็นหน้ากันยามใด
อีก 300 เมตร
แม่นบ่พี่น้อง
ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนสมเด็จพระเจ้าเช็คสิงห์
แม่นความผมบ่ถ้าไม่เห็นหน้ากันตอนที่มีความทุกข์เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเห็นหน้ากันตอนไหน ความทุกข์ไม่ได้หมายความว่าการที่จะไม่มีเงิน
ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนสมเด็จพระเจ้าเช็คสิงห์
ถึงจะเป็นความทุกข์ มันไม่เกี่ยวเด้ครับ บางทีเนี่ย
ขับต่อไปบนสมเด็จพระเจ้าเช็คสิงห์อีก1 กิโลเมตร
ความทุกข์ ไม่ใช่ จะไม่มีเงินแล้วทุกข์บางคนเขามีเงินเขาก็ทุกข์นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือหมายความว่า มีทุกข์ที่สองแบบที่พวกผมได้ไปเยี่ยมก็คืออดใจบ่ไหวดอกที่สิไปเบิ่งไปแยง ไปเป็นกำลังใจ เขาเอิ้นว่าไปฮอดจอดถึงนะครับ ทุกข์ใจคือหยัง คือผู้เป็นพ่อเป็นแม่ คือผู้เป็นห่วงเป็นใย คือพ่อแม่พี่น้อง FC นี่ล่ะ
อีก 500 เมตรขับเข้าไปยังถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน
นี่แหละก็คือทุกข์ใจ นะครับ ทุกข์กาย นั่นแหละก็คือคนที่เจ็บป่วย นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋ง นี่แหละครับ มาที่นี่ในฐานะที่เราเป็น FC นะก็อดบ่ได้หรอกครับที่สิไป นี่ในยุคเขตกรุงเทพมหานครถ้าสมมุติว่าผมว่างอีหลีนะครับ ถ้าสมมุติว่าทุกผมทั้งสองคนเนี่ยถ้าว่างจริงๆยังไงก็ไปงานคอนเสิร์ตอะไรต่างๆ เนี่ยมื้อนี้บ่ว่างนะครับ ก่อนที่สิไปธุระนะครับ ผมสิไปต่างจังหวัดนะครับ ต้องขับรถจากกรุงเทพไปต่างจังหวัดเนี่ย
ขับต่อไปบนถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินอีก1 กิโลเมตร
700กว่ากิโลครับ 700 กว่ากิโลแล้วก็ต้องขับต่ออีก 400 กิโลประมาณ 1,100 กิโลเมตร ที่ผมจะต้องขับรถวันนี้นะครับ ผมก็เลยไม่ได้ตัวเราต้องไปเขาต้องไป ดีดีอะไรดีที่
หูเวลาก่อน
พวกผม ยังไม่ได้ออกเดินทาง
อืม
ถ้าเดินทางไปถึงครึ่งทางแล้วเนี่ยโอ้โหเอาแล้ว
กลับมาโม
นะ ถ้าถามว่า ฝากได้ไหม ฝากก็ได้ตัวของกระเช้าดอกไม้แนวกิน มันบ่คือกันเด้พี่น้อง มันไม่เหมือนกันนะ เข้าไปซื่อๆเนี่ย เราไม่มีอะไรติดมือไปเนี่ย เขาเจ้าก็ดีใจเด้คนมีความทุกข์อ่ะ เห็นหน้าคนอื่นผู้เขาเจ้าเป็นห่วง เป็นใยเนี่ยฮักแพงเนี่ย มันก็ดีใจบ่ว่าไผก็สร้างดอกครับบ่ว่าแต่เป็นญาติเป็นพี่เป็นแม่เป็นน้อง เป็นลุงป้าอาอาวญาติสนิทมิตรสหาย เป็นจั่งซี้เบิดล่ะครับ เห็นหน้าไอ้ของติดไม้ติดมือนั่นว่ากันทีหลัง เออ มันเลี้ยวนี่บ่เนี่ย มันคือเป็นแนวนี้วะ
เลี้ยวค่ะ
เลี้ยวได้ไงเนี่ยมันไม่ใช่ทางเลี้ยวมันโรงแรม
อ๋อ โอ้ย มันเรียก
นู่นๆๆเลี้ยวข้างหน้า
เอออุ้ยมันเป็นรถกันไว้ว่ะ
หลงพี่น้อง นี่ก็กำลังสิออกจากกรุงเทพ
สองรอบแล้วเนี่ย
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกรุงธนบุรี
กานี่แหละครับ
ถนนราชพฤกษ์
ก็สิมาอัปเดตอาการของน้องนี่ล่ะไปเยี่ยมมาก็ดีใจอยู่ดีใจเห็นหน้าอีหล่าแล้วก็โอ้ย
นั่งกินขนมอยู่
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่
นั่งกินขนม
<laughs> ได้
ถนน
หน้าชื่นตาบานนั่งอยู่
อยู่
กรุงธนบุรี ถนนราชพฤกษ์
นั่งเว้าเล่นได้นะครับก็บ่มีปัญหาหยังจักนาทีล่ะพี่น้องที่สำคัญจักนาทีล่ะเบิ่งกันน่ะถ่ายเห็นพี่บ่เนี่ย
6 นาทีจ้า
ก็ บ่มีหยังครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กัน
ใช้ช่องทาง
ก็ถ้าติดตามข่าวสาร
ซ้ายไปถนนกรุงธนบุรีถนนราชพฤกษ์
ต่างๆยึดหลัก จากช่องใหญ่เพิ่นเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อนะฮะขนาดเสี่ยนนท์เพิ่นก็อยู่ผมไปนี่ก็มี แม่หน่อยนะครับหมอนอิงนะครับพ่อชิตะแล้วก็พ่อลุง
แม่บ
หลาอุ๋งีอิ๋งแม่บีแล้วก็ เสี่ยนนท์อยู่นะครับเพิ่นก็เปลี่ยนกันไปเมื่อกี้ลงมาเสี่ยนนท์กับอันพ่อชิตะกับอันนี้เพิ่นก็กับพ่อลุงเพิ่นก็ว่าหาแนวกินอยู่ นะครับด้านนอกนะ เราจะคอนเสิร์ตเดี๋ยวคาดว่าบอสโจก็น่าจะไปเยี่ยมอีกเทื่อนึงนะครับเนาะแล้วก่อนหน้านี้เพิ่นก็ได้ข้อหาเพิ่นอยู่โอ้ย ผมก็จักสิว่าจั่งใด นะครับพี่น้อง บ่จักสิมีหยังมาเว้าข่าวมีอยู่ดอกมื้ออื่นนี่มีแน่ๆคลิปนึง
ไปถนนกรุงธนบุรี
มีอยู่ในใจแล้วล่ะ มีอยู่ในใจแล้วว่าเจ้าของสิเว้าคลิปหยังมื้ออื่นแต่ว่าก็เอาล่าสุดนี่ก่อน
ขับต่อไปบนถนนราชพฤกษ์อีก2 กิโลเมตร
มันต้องมาฮอดจอดถึง นะครับนี่ก็ฟ้าวเร่งมาเลยของเต็มรถอาญะพี่น้อง เดินทางต่ออีก700โลเอาโอเค เป็นกำลังแรงใจให้กันครับติดตามข่าวสารจากทางช่องหลักเพิ่น นะครับถ้ามีข่าวสารอิหยังบอสโจเพิ่นก็พินิจพิจารณาอยู่แล้วแหละว่า ควรจะบอกอิหยังจั่งใดนะครับเป็นเรื่อง ความจริงนะครับความจริงมันก็คือความจริงนะครับความจริงคือน้องอุ๋งอิ๋งหน้าซื่นตาบานขึ้นแล้วครับพี่น้อง โอเคเนาะ พอแล้ววะ
จ้า
บ่มีหยังหลายไหมอยากเอา ข่าวสารมาอัปเดตว่าอันนี้ไปฮอดแล้วน้องอิ๋งดีขึ้นครับผมบอกได้เต็มปากว่าดีขึ้นแล้วครับผมไม่ต้องห่วงพูดจาอะไรได้ สุดยอดแล้วนะครับสุดยอดแล้วพ่อแม่พี่น้องก็นอนหลับฝันดีไปนะครับติดตามข่าวสารกันไปฝากกำลังแรงเชียร์ใจให้น้องอุ๋งอิ๋งครับ ให้บอสโจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งบ่สบายนะครับบ่สบายย้อนหยังบ่สบายย้อนว่าสร้างความสุขให้พ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆนะครับมันเป็นวิถีทางของคนดังคือว่านั่นล่ะ นะครับ
ถ้าแนน
เนาะเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกันครับโชคดีมีชัยฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อขับรถไกลครับ
ถ้าแนนจะบอกว่าเงียบเหงา
แค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
อืม ค่ะสวัสดีค่ะ